ขอกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกท่าน แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน ขอนำทุกท่าน มาเยี่ยมชมพื้นที่ที่เราจะปลูกต้นไม้กันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ ที่สวนป่าสามัคคีธรรม ตำบลบ้านผือ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งภาพที่ท่านเห็นอยู่ทั้งสองฝั่ง คือต้นไม้ ที่เราทำการปลูกกันไว้ตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะครบรอบ หก ปี ก็เลยเดินทางมาที่สวนป่าสามัคคีธรรม เพื่อจะพา บรรดาญาติโยมที่ศรัทธาที่เลื่อมใส ที่มีใจรักธรรมชาติ ให้มามีส่วนร่วมกันปลูกป่า ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ ในวันนี้ สิบเก้า มิถุนายน ได้ เดินทางมาที่สวนป่าสามัคคีธรรมในเบื้องต้น ก่อนเนิ่นๆเพื่อที่จะมาเตรียม พื้นที่ในการปลูกต้นไม้เหล่านั้น แนวถนน ทั้งสองฝั่งที่เห็นนี้ เราจะทำการปลูกต้นไม้ซึ่งเป็นไม้ดอก ทั้งสองข้างทางเพื่อให้เป็นแนวถนนที่สวยงามในอนาคตข้างหน้า ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะฮะที่ได้ร่วมกัน สนับสนุน ปลูกต้นต้นไม้ที่เป็นเจ้าภาพต้นไม้กันเข้ามาหลายๆท่าน นะต้นไม้เหล่านั้นได้ นำมาจาก ร้านค้าที่เขาขายต้นพันธุ์เนี่ย นำมาลงเอาไว้ที่สวนป่าสามัคคีธรรมเรียบร้อยแล้วนะฮะ และเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูแนวถนนที่เราจะปลูกต้นไม้เหล่านี้ว่า จะมีส่วนไหนอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวไปดูกันที่บริเวณด้านหน้ากันก่อน นะด้านหน้า ซึ่งเป็นแนวถนนจาก ทางหลวง หมายเลขหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด นะทางหลวงหมายเลขหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดสุรินทร์ นะซึ่ง ทาง สวนป่าเราก็ได้ทำการปลูกต้นไม้มาตั้งแต่ด้านหน้านะเข้ามา จนถึงด้านในซึ่งเป็นไม้ป่าทั้งหมดอันนี้เป็นไม้ตะเคียน ส่วนมากนะฮะป่านี้เป็นไม้ตะเคียนส่วนมาก ที่ คณะสภาพุทธบริษัทจังหวัดเลยวัดศรีอุดมวงศ์เนี่ยนำต้นพันธุ์ตะเคียนเนี่ยมา ปลูกที่สวนป่าสามัคคีธรรมตอนนี้กำลังเจริญงอกงามไพบูลย์อย่างมากและได้ฝนปีนี้ นะฮะก็เลยทำให้ แตกกิ่งแตกไม้แตกใบแตกดอกต่างๆเนี่ยออกมาอย่างมากมายเลย ส่วนฝั่งนี้ก็มีดอกกระเจียวขึ้นอยู่ แล้วก็ดาวกระจาย ที่โยมนำเมล็ดพันธุ์มาโรยๆไว้ แล้วก็นำหน่อของกระเจียวมาปลูกไว้ก็ขึ้นสวยงามมากนะฮะตลอดแนวถนนนี้เลยนะดอกกระเจียว นะฮะแล้วก็มีต้นพยุงต้นตะเคียน ต้น ยางนา มาปลูกกันเรียงรายเอาไว้ อันนี้เป็นต้นกระเจียวนะฮะตามแนวถนนนี่นะครับ ตามแนวถนนนี่แหละฮะที่เราจะทำการปลูก ต้นไม้กันใน วันที่ ยี่สิบสอง นี้นะฮะสำหรับญาติโยมที่จะร่วมบุญนะยังมีโอกาสนะโยมนะยังมีเวลา ให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วม สามารถที่จะร่วมบุญกันเข้ามาได้ ยินดีต้อนรับสวัสดีโยมองอาจ ธรรมกลางอันนี้ก็เป็นโยมจิตอาสา สามีของคุณโยมชลิตาธรรมกลาง ก็ได้ เข้ามา โพสต์ ใน เฟซบุ๊ก แล้วนะท่านแรกเลยวันนี้เข้ามา ในหน้าฝนนี่ที่สวนป่านี่ต้องขอบอกว่าอย่างหนึ่งว่า ยุงนะยุงป่าจะเยอะหน่อย นะนี่เป็นดอกกระเจียวพอถึงหน้าฝนเนี่ยฝนตกแล้วเนี่ย กระเจียวเขาจะออกดอกโดยธรรมชาติของเขาเลย นะ เวลาหน้าฝนเนี่ยเขาจะออกดอกโดยธรรมชาติของเขาอย่างนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไร พอถึงฤดูแล้งหมดฤดูฝนแล้วดอกเขาก็จะร่วงโรยลงไป แล้วลำต้นเขาที่เขียวๆเนี่ยก็จะหายไปเลยนะฮะ แต่ไม่ตายโยมหกปีมาเนี่ยกระเจียวที่โยมนำมาปลูกยังอยู่นะโยมนะ ยังอยู่ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้จะส่วนเป็นส่วนมากเนี่ยฮะขึ้น ดอกกระเจียว และนี่ก็เป็นผักหวาน นี่นี่คือผักหวานนะฮะ พอได้น้ำได้อะไรนี่สวยเลยขึ้นสวยงามมาก นะโตสูงขึ้นไปข้างบนนู่นแล้ว แล้วนี่เป็นกระเจียวอีกหนึ่ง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 กลุ่มต้นหนึ่งช่อนะ ที่ขึ้นโดยโดดเดี่ยวเลยตรงนี้ และดอกเขาเยอะอันนี้โยมเอามาฝังเอาไว้หลายหัวเลย ก็เลยขึ้นเยอะหน่อยตรงนี้ นี่ก็เป็นพื้นที่ ขอไป อีกโซนหนึ่ง ที่โยมได้นำต้นไม้มาปลูกกันไว้ อันนี้เป็นต้นจามจุรี นะจามจุรี หรือต้นก้ามปู ปลูกไว้ตั้งแต่ปีแรกเลยแล้วก็นี่เป็นแนวของต้นพยุงที่ยาวทอดยาวไปเนี่ยคือต้นพยุงทั้งหมด นี่นะฮะ ต้นนี้แกรนแล้ว นี่โต ด้านในก็เป็นสวนดอกไม้ มีสปริงเกอร์ให้น้ำอยู่ นะเมื่อมองเข้าไปด้านในก็จะเห็นแนวถนน ที่ทอดยาวไปถึงสระน้ำใหญ่ข้างในสองแนวถนนนี้แหละที่เราจะทำการขุดเตรียมหลุม เพื่อจะปลูก ไม้ดอกสองฝั่งถนน เพื่อให้เรียงรายกันไป นะเมื่อเขาเจริญเติบโตแล้วก็จะออกดอกสวยงามถนนนี้ประมาณอีกห้าปีสี่ปีห้าปีข้างหน้าเนี่ยจะมีแต่ดอกไม้ที่สวยมากเลย นะคู่กันกับป่าไม้ป่าที่ขึ้นอยู่ด้านข้างทางนี้ นะฤดูฝนนี่จะเขียวชอุ่มมากๆ เมื่อเราวนออกไปด้านนอก นะอันนี้เป็นกองฟางที่เราจะนำมาโรย โคนต้นไม้ที่เราใช้ เหลือในงานปลูกป่าฟังธรรม เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว นะฮะก็จะนำมาใช้ในช่วงฤดูฝนนี่แหละ อันนี้เป็นยูคาลิปตัสของเจ้าของที่อีกฝั่งหนึ่ง นะฮะ โยมสุภัตราพรหมหาราชอนุโมทนาบุญนะเข้ามาเยี่ยมชม อนุโมทนา สาธุ สาธุโยม เมื่อเราเดินไปตามแนวถนนนี้ นี่ก็เราก็จะปลูกต้นไม้ดอกเหมือนกันสองแนวนี้เลย นะฮะปลูกสองแนวแล้วเดี๋ยวต้นก้ามขออภัยต้นจามจุรีนะฮะที่เราปลูกไว้นี้เนี่ย เราจะได้จ้าง ให้ทางร้านเนี่ยเขามาล้อมไป ล้อมเพื่อจะเอาไปลงไปปลูกอีกที่หนึ่ง นะฮะ ล้อมแยกเขาเรียกแยกออกไป นะ นี่ก็เป็นแนวถนนทางเข้ามาจากด้านทิศ ตะวันตกสู่ทิศตะวันออก ข้างหน้านั้นเป็นทิศตะวันตกนะโยมนะ เป็นทางที่จะออกไปสวนป่า นี่เป็นแนวถนน ให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าเดี๋ยวจะทำการขุดแต่วันนี้จะทำการขุดหลุม เตรียมปลูกไม้ดอกสองฝั่งทาง ตรงนี้ต้นไม้ขึ้นเวลาฝนตกนี่ใบเขาจะออกหนามากๆเลย และนี่ก็คือจามจุรี ลูกชายต้นคนสารคามยินดีต้อนรับอนุโมทนาสาธุนะฮะ เมื่อมอง หันกลับไปทางทิศตะวันออกก็จะเห็นแนวของจามจุรี นะฮะเป็นเป็น พุ่มใหญ่สวยมาก จามจุรีนี่เป็นต้นไม้ที่ให้ร่ม อย่างมากเลยนะโยม และนี่ต้นที่ อาตมาภาพปลูกไว้ เป็นต้นแรกของสวนป่าสามัคคีธรรมนี่คือต้นนี้จามจุรีต้นนี้ โยมดูหกปีนะฮะนี่นี่คือหกปี หกปีเขาโตได้ขนาดนี้ และนี่ก็เป็นสระน้ำ เรียกว่าสระพญานาค นี่คือต้นจามจุรีที่ปลูกไว้เมื่อหกปีที่แล้ว นะก็กำลังเจริญเติบโตทีเดียว นี่เป็นสระน้ำ เป็นสระไม่ใช่เป็นธนาคารน้ำญาติโยม เมื่อฝนตกมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้น้ำเนี่ย ขังเอาไว้ที่บริเวณพื้นที่ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ เพื่อไว้หล่อเลี้ยงต้นไม้ใหญ่โตทั้งหลาย น้ำเหล่านี้เขาจะซึมลงใต้ดินโดยธรรมชาติของเขา นะเราเพียงแค่ขุด นะขุดให้เป็นบ่อเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้เท่านั้นเอง แล้วดินแถวนี้เนี่ยจะชุ่มชื้นมากเลย มะพร้าวก็กำลังเจริญเติบโต และนี่ก็เป็นต้นมะม่วง ที่ออกลูกดกที่สุด ในสวนป่าสามัคคีธรรม ในบริเวณข้างสระตรงเนี้ยนะบริเวณด้านบนเนี่ยนะ เราจะนำสุพรรณิกา นะซึ่งเป็นต้นพันธุ์จากนครนายกที่เราได้ทำการ ไปสั่งซื้อมาเนี่ย มาปลูกเคียงคู่กันกับ กับแนวนี้นี่คือต้นสุพรรณิกานะฮะดอกก็จะสีเหลืองสวยมาก ปลูกไว้ตรงนี้แล้วแนวหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาปลูกไว้แนวนี้นะที่ต้นนี้ ข้างข้างข้างต้นสะเดาต้นนี้ ให้เป็นแนวตรงมาทางอาตมานี่เลย ให้สวยงาม นี่คือต้นสุพรรณิกานะโยมนะ นี่คือใบของเขา ใบสุพรรณิกา เวลาเขาจะออกดอกเนี่ยใบเนี่ย จะร่วงโรยหายหมดทั้งต้นไม่มีใบเหลือสักใบเดียว แล้วสิ่งที่จะออกมาแทนเขาก็คือดอก จะมีดอกทั้งต้นเลยเหมือนกัน นี่คือสุพรรณิกาก็จะสวยงามมาก อ่านี่คือจามจุรีที่ใหญ่ใหญ่วันใหญ่คืนเลยฮะจามจุรีนี่ ดอกจานอันนี้ต้นจาน ดอกจะออกเป็นสีส้มนะต้นจานตอนนี้กำลังโตเลย ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วฝั่งนี้ นะพอได้ฝนอีกหนึ่งฝน เขาก็เจริญเติบโตขึ้น อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์ยังไม่มีเจ้าภาพนะโยมนะไฟโซลาร์เซลล์ ยังขาดอยู่อีกห้าดวง เดี๋ยวค่อยๆไปนะค่อยๆไปกัน เมื่อออกมาทางมุมหักเลี้ยวตรงนี้ ก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆอยู่ด้านหน้าเป็นสวนดอกไม้ แล้วเมื่อหันไปทางซ้ายมือก็จะเป็นถนน นี่เป็นถนนแนวถนนนี่แหละที่เราจะเริ่มปลูกตั้งแต่ หัวถนนด้านนอกที่มีรถวิ่งอยู่นู้นนะที่เราเห็นนั่นน่ะทางนู้นนะนะฮะ เป็นถนนลาดยาง จะปลูกเป็นแนวเข้ามาข้างในนี้เลย นะปลูกเข้ามาจนถึงต้นสักเนี่ย นะถึงต้นสักนี้ นะตามสองแนวถนนเนี่ยจะปลูก แซมเข้าไป เพราะว่าต้นไม้ที่เห็นในภาพนั้นเป็นต้นพุ่มไม้ดอกเล็กๆคือต้นเอ่อต้น ทองอุไร เขาจะมีพุ่มไม่ใหญ่ไม่โตมาก แล้วเราก็จะนำต้นไม้ดอกขนาดใหญ่เนี่ยไปปลูกแซมไว้ แล้วก็ไล่เข้ามาจากปากทาง จากปากทางเนี่ยไล่เข้ามา มาถึงตรงนี้แล้วก็หักโค้ง หักโค้งมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนี่ เข้าไปนี่ฮะแนวถนนตรงนี้ เราก็จะขุดหลุมปลูกยาวเข้าไปข้างในเลย นะยาวเข้าไปข้างใน แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปอย่างที่เห็นภาพตั้งแต่ตอนต้นนะครับ นะ วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะนำพาทุกท่านมาชมพื้นที่ปลูกต้นไม้ ในวันครบรอบ หก ปี สวนป่าสามัคคีธรรม ซึ่งจะปลูกตามแนวถนนนี้แหละ ยาวจากข้างนอกที่เห็นในภาพข้างนอกนู่นนะฮะเข้ามาข้างใน แล้วก็เลี้ยวไปตามแนวถนน นะเข้าไปสู่ส่วนในของสวนป่าสามัคคีธรรมตรงนี้ สำหรับญาติโยมท่านใดที่จะร่วมสนับสนุนนะโยมนะร่วมทำบุญปลูกต้นไม้กับสวนป่าสามัคคีธรรมก็ขอ อนุโมทนาร่วมบุญกันได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำระบบน้ำ นะ <coughs> ทำระบบน้ำหยด ให้กับต้นไม้ทั้งหมดนี้ จะต้องเดินท่อจะต้องต่อสปริงเกอร์ขนาดจิ๋วเขาเรียกว่าไมโครสปริงเกอร์ <coughs> แล้วก็ใส่ท่อไมโคร เพื่อปักจุด ของการ เติมน้ำให้กับต้นไม้เนี่ย ให้เป็นกิจจลักษณะมันก็ต้องต้องใช้งบประมาณไม่น้อยเลยโยม สำหรับสายท่อ พี อี ที่จะต้องใช้เนี่ยต้องใช้ท่อ พี อี ขนาดหนึ่งนิ้วเดิน ยาวตั้งแต่ด้านนอก เข้าสู่ด้านใน ด้านนอกเข้าสู่ด้านใน นะต้องใช้ระยะทางทั้งหมด นะเท่าที่กะด้วยสายตาเนี่ย ประมาณ ประมาณเกือบ เกือบหกร้อยเมตรประมาณหกร้อยเมตรโยม ประมาณหกร้อยเมตร หกร้อยเมตรหกร้อยเมตรก็คือสามม้วน ม้วนใหญ่ม้วนละหนึ่งร้อยเมตร แล้วก็มีหัวสปริงเกอร์มินิ ตัวขนาดเล็ก ที่จะส่งน้ำให้กับโคนต้นไม้ ตลอดทั้งปีเพราะที่นี่แล้งจัดมากโยม นะถ้าถึงหน้าแล้งเนี่ยถ้าไม่มีน้ำให้ต้นไม้ที่เราปลูกนะ อย่าหวังว่าต้นไม้จะเหลือให้กับเราไม่มี นะเนี่ยต้นไม้ที่เราเห็นอยู่ในภาพนี่คืออาศัยน้ำหยดทั้งหมดเลย นะเนี่ยอาศัยน้ำหยดทั้งหมด นะฮะ ถ้าไม่มีน้ำหยดให้เขานี่เรียบร้อย นะตายไม่มีเหลือ ไผ่กิมจู นะนี่คือไผ่เออมาขออภัยไม่ใช่ไผ่กิมจูฮะ เป็นไผ่ปล้อง กลมๆอ่ะนะโยมปล้องก็จะมีกลมๆป่องๆเนี่ยเขาเรียกไผ่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโดนฝนเนี่ยพอได้ฝนแล้วเนี่ย นะฮะขึ้นมาอย่าง สวยงามมากเลย ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่รอดเหมือนกันมาปลูกตรงนี้นี่ก็อีกเป็นอีกกอหนึ่งที่ขึ้น อยู่ด้านนี้ พอได้น้ำฝนแล้วเขาก็ขึ้น ต้นสักตอนนี้ก็แตกใบแตกกิ่งออกมาใหญ่โตมาก อันนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณด้านใน ที่เห็น เขียวๆนั่นก็คือสถานที่อาบน้ำของสุภาพสตรีในวันงาน ก็ยังคง รักษาไว้อยู่นะโยมแล้วก็มีห้องน้ำที่ญาติโยมมาร่วมกันสร้างกันไว้ นะ เวลามีงานมีอะไรก็สามารถที่จะมาใช้งานใช้การกันได้ แล้วนี่ก็เป็นท้องนาที่สวนป่าสามัคคีธรรมเราจะทำการหว่านข้าวไว้ นะให้ ลูกศิษย์ทำการหว่านข้าวไว้เรียบร้อยแล้วสองแปลง นะแปลงนี้ ซึ่งมีสองอันอันนี้เขาเรียกสองอันนะฮะ แล้วก็แปลงนี้อีกหนึ่งอันที่อยู่ริมถนนเนี่ยแนวถนนเนี่ยนี่คือนาข้าว ที่เราได้ทำการปลูกเอาไว้ นะข้าวกำลังขึ้นเลย อันนี้คือเขาเรียกว่าข้าวรอฝนโยม ถ้าฝนไม่มา ให้ทันกับเวลา ข้าวเขาก็จะแกรนหญ้าก็จะขึ้นมาแทน อันนั้นรอน้ำฝนอย่างเดียวตอนนี้ ห้าหกวันวันนี้ฝนยังไม่ตก นะยังไม่ตก เพิ่งจะตกผ่านไปเมื่อ หกวันที่แล้วแล้วก็หยุดไปยาวมาหกวันแล้ว ตอนนี้คนงานเริ่มเข้ามาแล้วโยม คนงานมาแล้ว เดี๋ยวแปดโมงนี่ก็จะเริ่มทำงานกันแล้ว ให้เห็นบรรยากาศภายในสวนป่าสามัคคีธรรม สดๆในตอนเช้าของวันที่สิบเก้านี้นะฮะ สิบเก้า มิถุนายนพระพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปด นี่เป็นพื้นที่ของสวนป่าสามัคคีธรรมทั้งหมด ทอดยาวเข้าไปด้านใน แล้วก็มีแนวรั้วอยู่ทางนู้น นี่ก็เป็นไม้ประดับ อีกต้นหนึ่ง ที่ รอดพ้นจากฤดูแล้งมาได้ญาติโยม บอกได้เลยว่ากว่าจะประคับประคองกันมาโตขนาดนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะลำบากมากแล้วก็ยากมาก นะถ้าน้ำไม่ถึงเนี่ยตายหมด นะอันนี้ก็เป็นไผ่ไผ่เลี้ยง นะ รอดบ้างตายบ้างญาติโยมเพราะว่ามันแล้งจริงๆที่นี่ และตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ที่เราได้จัดงานปลูกป่า ตั้งโรงทานกันที่นี่ นะฮะเมื่อ ปลายปีที่แล้วสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี่ต้นชัยพฤกษ์กำลังออกดอก สีชมพู อยู่บนต้น ต้นฤดูฝนนี่แหละเขาจะออกดอกเยอะมากต้นชัยพฤกษ์นะโยมนะ เอาละ ก็ บันทึก ถ่ายภาพ ไลฟ์สดให้กับทุกท่านได้เห็นกัน ในช่วงเช้าๆนะฮะก่อนที่กิจกรรมจะได้ เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในเวลา แปดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็จะได้มาทำการ ตีหลุมนะขุดหลุมเตรียมหลุมเพื่อจะปลูกต้นไม้กัน นี่เป็นต้นสัก ปลูกไว้ตั้งแต่ปีแรก ก็เจริญเติบโตขึ้น โดยลำดับนะฮะ นี่ก็เป็นแนวถนน เจริญพรโยมสมหญิงมีซื่อ โยมก็เป็นท่านหนึ่งนะที่เป็นเจ้าภาพ ต้นไม้ให้กับสวนป่าสามัคคีธรรม ขออนุโมทนาบุญด้วยนะโยมนะ อาตมาจะต้องทำระบบน้ำเพื่อจะดูแลต้นไม้ที่ปลูกนี้ด้วยนะโยม ต้องทำใหม่เลย ต่อท่อใหม่อะไรใหม่ทั้งหมด โยมสามารถสนับสนุนได้กันต่อเนื่องเลยนะโยมนะ นี่คือแนวถนน นะที่มีต้นจามจุรีอยู่ซ้ายมือ อนุโมทนาบุญโยมโยมโยมสมหญิง สาธุนะ สำหรับท่านเจ้าภาพ ที่บริจาค ซื้อต้นไม้เข้ามาเนี่ยอาตมาต้องขอแจ้งว่าต้นไม้ตอนนี้มาแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะโยมนะ พาไปดูต้นไม้กัน เดี๋ยวเดินไม่เดินไปตามแนวถนนแล้วกันนะแนวถนนที่จะปลูกต้นไม้ให้ทุกท่านได้เห็นภาพเข้าไปสู่ด้านในเลย นะเมื่อเดินเข้ามาด้านในก็จะเห็น ภาพบรรยากาศ ของแนวถนนทั้งสองข้างที่เราจะทำการปลูกต้นไม้เสริมเข้าไป เป็นไม้ดอก นี่ก็เป็นแนวถนนด้านใน ทอดยาวจากจุดนี้เข้าไปเนี่ยมุมสามอ่ามุมโค้งตรงนี้นะฮะ ไปถึงข้างในนู้นน่ะประมาณ กะด้วยสายตาเนี่ย เกือบ นะเกือบสองร้อยเมตร นะเกือบสองร้อยเมตรประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นะยาวเข้าไป ที่เราจะต้องวางท่อ พี อี หนึ่งนิ้ว ทอดยาวไปจนกระทั่งถึงบริเวณด้านในนู้นเลย นะใครจะร่วมทำบุญสนับสนุนก็เชิญได้นะโยมนะมีส่วนร่วมกัน ตามกำลังนะโยมตามกำลัง อันนี้เรียกว่าเป็นการบอกบุญ บอกบุญ ตอนนี้คนงานก็เริ่มจะเข้ามาแล้ว คงจะได้เริ่มงานกัน ในเวลาแปดโมงนี้แหละ เมื่อเดินมาถึงจุดนี้มองไปทางด้านซ้าย ก็จะเห็นลานธรรม ลานธรรมด้านใน ที่เรามาจัดงาน เปิดป่าฟังธรรมกันที่นี่ เนี่ยนี่คือลานธรรมนะ นี่เป็นลานธรรม อันนี้คนงานเริ่มเอาเครื่องเจาะเจาะดินออกมาแล้ว เครื่องเจาะดินนี้โยมป้ามณีรัตน์อิสระภักดีเป็นเจ้าภาพให้ สวนป่า นะก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมป้ามณีรัตน์นะที่ได้ถวายเครื่องเจาะดินตรงนี้ ให้กับสวนป่าสามัคคีธรรมเพื่อใช้ในการเตรียมหลุมปลูกนะตอนนี้กำลังปัดฝุ่นอยู่ ไม่ได้ใช้นานเลยนะ น้ำมันอยู่นี่ กรวยอยู่ข้างในกรวยน้ำมันน้ำมัน ไปดูข้างในมีมีอยู่ นะนี่เป็นเครื่องเจาะนะเจาะดิน ที่ได้รับบริจาคมาจากโยมป้ามณีรัตน์อิสระภักดี นี่ก็เป็นพื้นที่ลานธรรม ของเรา มาจัดหาซุ้มมา ทำเป็นหลังคาให้กับพระพุทธรูป ซึ่งเมื่อวานก็ได้ไปดูแล้วนะดูแล้ว เอาละนะเดี๋ยวคนงานเริ่มเข้ามาแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวพัก ไลฟ์สดไว้สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมา ดูภาพบรรยากาศตอนทำงานกันนะ ก็จบเอาไว้ที่ลานธรรมตรงนี้นะโยมนะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม นะ อย่าลืมนะโยมใครจะร่วมสนับสนุน ทำระบบน้ำก็ขอเชิญได้นะโยมนะ ช่วงนี้ขอ ลงไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนโยมอนุโมทนาบุญทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะสาธุสาธุสาธุ